ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วครับช่างบินรถมือสองนะครับก็วันนี้พามาดูกระบะ Toyota Vigo Champ Prerunner ตัวสูงคันนี้นะครับ เจ้าของนะครับได้ทักมาหาผมบอกว่าคันนี้สามารถออกรถได้ฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องดาวน์นะไม่ต้องมีคนค้ำนะออกง่ายนะครับนี่นะใครที่กำลังต้องการผ่อนรถถูกๆอยู่นะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะครับคันนี้ เขาต้องการให้มารีวิวขายให้หน่อยช่างบินนะครับก็ คันนี้เขาบอกว่าไม่ต้องมีคนค้ำฟรีดาวน์ ออกรถ ฟรีดาวน์เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดูดีกว่านะครับว่ารถเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้ ไป นี่นะครับก็เป็นรถกระบะ Toyota Vigo Champ นะครับ VN Turbo Prerunner นะครับ เจ้าของต้องการขายด่วนนะครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะครับ มาแล้วนะครับ Toyota Vigo Champ นะครับคันนี้ เอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้ภาษีเต็มนะ ก็ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะ ครับ เดี๋ยวขอดูรีวิว ช่วงล่างสักหน่อยนะครับ คันนี้ไม่มียางอะไรนะ แม็กซิ่งนะครับคันนี้ ยางดี นะ ภาษีนี่65 66 67เลยทีเดียวนะครับ ต่อกันมาครบทุกปีนะ ภาษีเต็มนะครับก็คันนี้ นะ มีจมูกด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่า เปิดประตูมาก็คันนี้กระจกไฟฟ้านะครับข้างในก็ นี่ครับ เดี๋ยวขอดูเลขไมล์สักหน่อยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 195,940 นะครับ อันนี้ ลองสตาร์ท สักหน่อยนะครับ ติดแล้ว กระจกนะครับก็ ขึ้นลงได้ครับ ด้านข้างก็ ขึ้นลงได้นะครับ ก็มีชุดลำโพงด้านท้ายด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทดลองขับขี่กันสักหน่อยครับ นี่ครับไม้ขึ้นวัดรอบขึ้นปกตินะครับ อัตราการเร่งดีนะคันนี้ เกียร์เข้าได้ครบทุกเกียร์สมบูรณ์นะครับคันนี้ ไม่มีกินซ้ายกินขวานะครับ อัตราการเร่งดีด้วยนะคันนี้ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะครับสามารถมาทดลองขับขี่ก่อนได้นะครับ วิ่งดีไม่มีปัญหา เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ นี่ครับเครื่องยนต์นะ ก็สำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 310,000 บาทนะครับ 310,000 บาทนะครับก็สามารถฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องมีคนค้ำนะโทรมาคุยกันได้นะครับเจ้าของเขาต้องการขาย อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะครับคันนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปนะใครสนใจก็โทรมาเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนจากกันผมมีวิดีโอมานำเสนอ รถอีกหนึ่งคัน ใครอยากจะดูต่อก็กดดูได้เลยนะครับแต่อย่าลืมกดติดตามที่ช่องไว้กดถูกใจกดคอมเมนต์ทักทายกันได้ นะ โอเคไปดูอันนี้ต่อนะครับ